รถคันนี้ผ่อนเพียง 5,000 บาทนะคะ ALTIS 1.6G นั่นเองนะคะ ปี 13 สีดำค่ะ รถคันนี้มาอยู่ที่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจะได้รถเก๋ง 4 ประตูคันใหญ่ ๆ แบบนี้ไปขับเล่นๆฟรี 5 เดือนด้วยนะคะ โปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทขับฟรี 5 เดือนนั่นเองค่ะ นี่ให้ดูกันรอบๆคันเลยนะคะ สวยมากๆ อันนี้ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาดูภายในกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นในส่วนของภายในรถนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะชุดเครื่องเสียงค่ะ ระบบแอร์ค่ะ อันนี้มีแอร์แบ็กให้นะคะ ทั้งด้านข้างนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเบาะจะเป็นในส่วนของโทนสีเบจนะคะ นี่วางขวดน้ำแก้วน้ำได้เลยนะคะ เปิดช่องตรงนี้ นี่ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถเก๋ง ALTIS ผ่อนถูกๆแบบนี้คันนี้สีดำสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของด้านหลังค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะกว้างมากๆนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากสำหรับใครที่มองหาอยู่คันนี้เพิ่งเข้าใหม่สวยมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถเก๋ง ALTIS คันนี้นะคะ เบอร์โทร 0898655888 นั่นเองนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์เบอร์โทรด้านล่างก็ได้ค่ะ คันนี้สวยมากๆเลยค่ะ